อ๋อสินค้านะคะ ถ้าเป็นพวกสังฆทานเนาะก็ ทำเองด้วยค่ะ
อา
ชิ้นใหญ่ๆส่วนมากจะทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ทำเองซะส่วนมากแล้วก็รับเป็นบางส่วนนะคะแต่ถ้าเราจะรับเราต้องดูสินค้าด้วยว่ามันใช้ได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่ามีแต่เปลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ แล้วราคาเปรียบเทียบจากปีที่ผ่านมากับปีเนี้ยต่างกันไหมครับ
จะเน้น
ปีนี้สินค้าราคาขึ้นหรือว่ามีการควบคุมราคายังไงบ้างครับ
แต่พี่ยังขายราคาเดิมอยู่นะ
อา
บางทีถูกกว่าเดิมอีกเพราะว่าอะไรเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะ
อา
ก็เลยต้องขายถูกเอากำไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
คือราคาไม่ได้เน้นหรอกว่าจะต้องราคานู้นราคานี้อะไรเงี้ยไม่ได้เน้นราคาว่า
ครับ
จะต้องตั้งอะไรคือ ดูความเหมาะสม
ครับ
อะไรอย่างนี้นะคะ
สังฆทานราคาเริ่มต้นเท่าไรถึงเท่าไรครับ
119 บาทจะเป็นชุดยาเล็กๆนะคะ
อืม
คือ119นี่คือต้องใช้ได้จริงๆนะ
อา
ไม่ใช่ว่าเห็นแค่100 กว่าบาทแล้วใช้ไม่ได้แล้วก็ไม่เอาอะค่ะก็ไม่ขายคือกัน
ครับ อืม
อย่างลูกค้า จะซื้อของบางทีซื้อสบงเงี้ยซื้อจะขอซื้อแบบถูกๆแล้วก็ไม่มีขาย
ครับ
เพราะแบบถูกเอาไปก็ใช้งานไม่ได้
อืม
เห็นไหมที่อยู่ตามวัดเยอะแยะ
ครับ
กองกันเต็มอะเพราะว่า
ใช้ไม่ได้จริง
ใช้ไม่ได้จริง
ครับ
คือเราเป็นคนขายเราต้องบอกลูกค้าเขาตรงๆนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าได้แต่จะขายเอาอย่างเดียวเนี่ย
จริงใจกับลูกค้าเนาะ
ถูกต้อง
ครับสินค้าที่ร้านมีครบทุกอย่างไหมครับ
มีค่ะกองบวชกองบุญอะไรพวกนี้มีครบนะคะ
อืม
ผ้าตรงผ้าไตรมีครบทุกอย่างนะคะ
ครับที่ผ่านมาในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกรมการค้าภายในหรือว่าทางพาณิชย์จังหวัดได้เข้ามาตรวจสอบหรือว่าคุมเข้มในเรื่องของราคาสินค้าที่อาจจะขายเกินราคามีไหมครับ
มีค่ะ
อืม
คือส่วนมากมาก็จะเน้นเรื่องสังฆทาน
ครับ
จะตรวจสอบสังฆทานว่าใช้ได้จริงไหม
อืม
อ่า แต่
ราคาก็อยู่ในเกณฑ์
ค่ะอยู่ในความเหมาะสมไม่แพง
ครับ
คือดูคุณภาพนะคะ
อืม
คนขายรู้ดีค่ะขายพวกเนี้ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเรายัดไส้ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุณภาพ
ครับ